แผ่นดินที่เราสู้ศัตรู
สวัสดีค่ะ นุจรีเหล่าเขตกิจนะคะ ผู้ประกอบการวิสาหกิจกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรแปรรูปจากกล้วย จากจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ก็ในวันนี้ก็มาพร้อมกับทางท่านพัฒนาการจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ แล้วก็คณะกรรมการเครือข่ายระดับจังหวัดของบุรีรัมย์นะคะ เครือข่าย เค บี โอ ระดับจังหวัดบุรีรัมย์ แล้วก็ทางทีมอาจารย์ที่ปรึกษานะคะ ที่เข้ามา ร่วมในเวทีวันนี้นะคะ เรานะคะเป็นผู้ประกอบการแปรรูปกล้วยในแบรนด์ของเพลินชิปนะคะ ซึ่งเราคัดสรรตัวแหล่งวัตถุดิบนะคะจาก ดินภูเขาไฟหกลูกของจังหวัดบุรีรัมย์ผสานด้วยคุณค่าจากสายน้ำแร่ธรรมชาติใต้ดินนะคะ ซึ่งอยู่ในที่เขตของอำเภอโนนสุวรรณซึ่งกำลังจะได้รับมา จี ไอ ไวๆนี้นะคะ เพลินชิปเป็นผู้ประกอบการแปรรูปกล้วยที่มีประสบการณ์ในการแปรรูปมามากกว่า สามสิบ ปีนะคะ ซึ่งเรามีถือว่าเรามีความเชี่ยวชาญพอสมควรในการที่จะทำเกี่ยวกับเรื่องกล้วยนะคะ แหล่งสวนของเรานะคะก็คือจะอยู่ในชุมชนทั้งหมด ซึ่งอยู่ในรอบพื้นที่ของเราในปัจจุบัน เรามีลูกสวนมากกว่า สองร้อย รายนะคะ ที่เข้ามาส่งกล้วยให้กับทางเรา โรงงานของเราผลิตทุกวันไม่มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของการทำงานก็จะมีแรงงานในชุมชนเข้ามาทำงานด้วยอยู่ตลอดนะคะ ทีนี้เราก็จะเห็นนะคะว่าด้วยความที่เราทำเรื่องกล้วย แต่สิ่งที่เราทำคือเป็นกล้วยฉาบนะคะ เพราะฉะนั้นในลายของกระบวนการผลิตนะคะ ก็จะมีส่วนหนึ่งนะคะที่เราเรียกว่าเป็นเป็นไซส์ที่ตกเกรดหรือว่าไซส์ที่เป็นเหลือจากการผลิต หรือเป็นส่วนที่เราไม่สามารถนำไปแปรรูปได้ทัน เพราะในส่วนของการทำกล้วยฉาบเราจำเป็นที่จะต้องใช้ในส่วนของตัวกล้วยดิบนะคะ แต่เราก็จะมีตัวกล้วยสุกซึ่งในเราเรียกว่าสโลแกนส่วนหนึ่งสำคัญของเพลินชิปในการทำงานร่วมกับชุมชน คือเรามองว่าเราจะบอกชุมชนของเราว่ากล้วยสวยส่งตลาด แต่ถ้ากล้วยไม่ขนาดส่งมาให้เราเพลินชิปจะช่วยเพิ่มมูลค่าและยกระดับสินค้าให้กับคนในชุมชนให้นะคะ ทีนี้นะคะในช่วงที่ผ่านมาทางเพลินชิปเองนะคะ เรามีปัญหาพบแล้วว่ากล้วยที่ตกเกรดหรือกล้วยที่ไม่ได้ขนาดนะคะ หรือว่ากล้วยที่เรานำมาแปรรูปไม่ทัน ก็จะเป็นตัวเศษเหลือนะคะ แต่ตรงนั้นคือมูลค่าคือต้นทุนทุกอย่างของเรานะคะ เราจึงเข้ารับการพัฒนาร่วมกับทางคณะกรรมการเครือข่าย เค บี โอ ระดับจังหวัดนะคะ ร่วมกับทางที่ปรึกษา ก็เลยได้ออกมาเป็นในส่วนของตัว เป็นแป้งเป็นแผ่นแป้งกล้วยแช่แข็งนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเราก็มองว่าสามารถที่จะนำไปพัฒนาเป็นเมนูอื่นๆได้หลากหลายเมนูนะคะ ทุกคนก็ทราบกันดีว่าคุณคุณประโยชน์ของกล้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวโพแทสเซียมที่อยู่ในกล้วยนะคะ วิตามิน บี หก บี สิบสอง ที่มีส่วนช่วยเสริมสร้าง ทางด้านการสมองนะคะหรือว่าเมตาไฟเบอร์นะคะที่เขาอยู่ในกล้วยหรือน้ำตาลในกล้วยที่เป็นโมเลกุลเชิงเดี่ยวตรงนี้ก็ส่งผลดีต่อสุขภาพเพราะเขาจะเกิดการย่อยได้ง่ายใช่ไหมคะเราก็เลยนำมาพัฒนาเป็นในส่วนของตัวแป้งกล้วยตรงนี้นะคะแต่ว่าในส่วนของตัวของของการผลิตนะคะด้วยความที่ของเรายังเป็นกลุ่มแม่บ้านนะคะเพราะนั้นการนำเทคโนโลยีเข้ามาเพื่อเพิ่มกำลังการผลิตตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะซึ่งก็อยู่ในแผนของของเรานะคะที่จะมีการพัฒนาต่อเพราะว่าถ้าเรามองในเรื่องของช่องทางการตลาดแน่นอนค่ะ ผลิตแล้วเราต้องขายได้นะคะรายได้ไม่ใช่อยู่แค่ที่เราแต่เมื่อไรที่เราขายได้รายได้ตรงส่วนนั้นมันจะกลับเข้าไปหาที่ในชุมชนนะคะเพราะอะไรคะบอกได้เลยค่ะเพลินชิปไม่มีสวนกล้วยเลยสักไร่ นะคะเราไม่มีเวลาที่จะไปปลูกกล้วยเองบางคนอาจจะบอกว่าปลูกกล้วยไหมเพื่อลดต้นทุนไม่ค่ะเรามีลูกสวนมากกว่าสองร้อยรายนะคะแค่เขตชุมชนของเราเองแต่อย่าลืมว่าบุรีรัมย์ทางจังหวัดเรามียี่สิบสามอำเภอนะคะเราสามารถใช้กล้วยในเขตจังหวัดของเราได้หมดในขณะเดียวกันเราก็อยู่ในเขตรอยต่อของนครราชสีมาสามารถที่จะเชื่อมโยงถ่ายเทในเรื่องของตัววัตถุดิบตรงส่วนนี้ได้อยู่แล้วนะคะสำหรับ การขายนะคะปัจจุบันนะคะด้วยความที่เพลินชิปเนี่ยเราทำขายในส่วนของตัวกล้วยฉาบแล้วก็มีมันมีเผือกมีขนุนกลุ่มนี้ด้วยนะคะเพราะนั้นแหล่งตลาดของเราเนี่ยเราก็ทำส่งให้กับทางร้านกาแฟพันธ์ไทยมากกว่าห้าสิบสาขานะคะซึ่งตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่เรามองไว้ว่าเราจะมีการส่งผลิตภัณฑ์ที่เราจะต่อยอดเข้าไปข้างหน้านะคะเพื่อส่งต่อให้กับทางกลุ่มผู้ค้าของเรานะคะแต่ในขณะเดียวกันในจังหวัดของเราเราก็ไม่ลืมค่ะเราส่งสินค้าให้กับทาง Best of บุรีรัมย์ซึ่งเป็นร้านที่รับสินค้าผลิตภัณฑ์ โอท็อป ของจังหวัดนะคะเข้าไปขายนะคะซึ่งเป็นของ บริษัทประชารัฐของจังหวัดบุรีรัมย์นะคะนอกจากนี้ก็ยังมีที่เป็นร้านของฝากหรือร้านขายส่งต่างๆนะคะที่อยู่ในบุรีรัมย์นะคะก็อย่างที่บอกนะคะว่าหวานธรรมชาติกรอบเคี้ยวเพลินไม่เติมน้ำตาลไม่ใส่สารกันเสียอร่อยเพลินลิ้นจนชิ้นสุดท้าย
เรารักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เรายืนหยัดปักป้องของธรรม เราคือ